ก็มาเจอช่อง โฟร์ เอ เค เลิฟไปแล้วนะคะวันนี้นะคะ แล้วก็จะมา อืม อ่านการ์ตูนให้ทุกคนฟังกันนะ เมื่อกี้นะคะ <laughs> เมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะเรานะคะ ก็เพิ่งไปคุย อืม ไม่ใช่เพิ่งหรอกคือคือคุยนานแล้วอะค่ะ ก็โทร โทร โทรวิดีโอกลุ่มคุยกับเพื่อนนะคะ ก็เอาไปนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่านการ์ตูนให้ฟังกันนะคะ อันนี้แอปนี้เราก็เคยอ่านไปแล้วเนาะ แต่ว่าก็ลบแล้วก็มาไอ้นั่นใหม่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอ่านเรื่อง เอ่อ อันนี้ละกันเนาะ ดราม่านะคะ ไม่รู้เรื่องอะไรอะนะ คลิก อันนี้คือโหลดไว้นะคะ เราก็ดาวน์โหลดไปเลยเนาะ ก็รอไปนะคะ ก็รอไปคุณกับวิวนะผ่านมา อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มอ่านตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะ ถ้าตอนแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตัดไปเป็น part part เนาะ เรื่องนี้มีตอนเยอะอยู่นะคะ มีถึงสิบแปดตอนเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เอียด คืออันนี้เราเคยอ่านไปแล้วนะคะ ให้ผมช่วยเอาของลงไหมครับ แป๊บนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ของหนูไม่เยอะ งั้นเที่ยวให้สนุกนะครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ นี่คือสถานแห่งบ้านนายท้องที่แหละ ที่ฉันป่องป้องมาสู่บืนบืน ฉันยังไม่รู้เขามาต้อนรับขับสู่เพียงไหน อะไรของเขาเนี่ย เขาพูดอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะคะ พี่โฮป อาทิตย์หน้าผมกับนบลานะครับ ฉันจำได้ ดูแลลูกค้าดีๆ อย่าไปข่มขู่เขาล่ะครับพี่ เออ รู้น่ะ ยังไงช่วงนี้ลูกค้าก็ไม่เยอะอยู่แล้ว พวกแกไปพักผ่อนให้สบายเหอะ ฉันคนเดียวก็ดูแลได้ เออ ใช่ ว่าจะมาวันนี้นะครับ คุณพาฝันลูกค้าที่มาอยู่ยาว คนที่โอนเงินมาล่วงหน้าปี หนึ่ง นั้นใช่ไหมคะ ใช่ไหมแปลกนะ ปกติใครมันจะอยากอยู่รีสอร์ทเดิมเป็นปีๆบ้างล่ะ ถ้ามีเงินขนาดนั้นสู้เปลี่ยนที่ไปเลยไปเรื่อยๆไม่ได้กว่าหรอ แต่ก็ช่างเหอะลูกค้ากระเป๋าหนักแบบนั้นต้องดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยแล้ว แน่นอนอยู่แล้วครับ เกรงเกรงตาย โอ๊ยตายโอ้เจ็บ เจ็บ เจ็บตา ตายยากกุ้ย พูดไม่ทันไรก็มาเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีค่ะ เออ ที่จองไว้ชื่อพาฝันค่ะ ช่วยกรอกเอกสารนี่กับข้อ กับขอหลักฐานที่แจ้งไว้ด้วยนะครับ ส่วนนี่ใบเสร็จค่ะ เอกสารที่คุณพาฝันเก็บไว้น่ะครับ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ โอ้ ก็อ่อนกว่าเราไม่กี่ปีนี่หว่า โอเคเรียบร้อยครับ ทันสภาของเขาไปห้องที่จองไว้ได้เลยนะ เชิญทางนี้ครับ ถ้าขนาดเหลืออะไรก็บอกได้เลยนะครับ ถ้าขาดเหลือค่ะ ไม่ใช่ขนาดเหลือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้หัวใจเขาไปก่อนนะคะ ใช่ โอเคนะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณลุงฉึก เดี๋ยวเขาบอกคุณลุงตรงไหน เอิ่ม ไม่รู้ค่ะ คุณลุงฉึก ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าว เชิญครับ เชิญ ไปก่อนนะครับคุณลุง ปัง เขาเรียกหล่อแบบเซอร์เซอร์เว้ย ใช่สิ ไม่มีใครเข้าใจกูหรอกนะคะ เขากากบาทไว้นุหลังนี้เลยครับ ว้าว มีอะไรก็มาที่ส่วนกลางได้นะครับ ขอบคุณค่ะ เกรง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 ปัง ฮือ ฮัลโหล เธอไปทำบ้าอะไรที่นั่นคนเดียวฮะ เฮ้ย ก็บ้านก็ไม่กลับรถก็ขับไม่เป็น ถ้ามีอาการขึ้นมาอีกจะทำอะไรยังไง ฟูบ ไม่เอาน่ะจุ๊บ ตอนนี้ฉันไม่อยากคิดอะไรทั้งนั้น ฉันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยเหลือเกิน น้อย มาเรียกฉันคุณลุงน่าโมโหนัก ฉันแค่ไว้หนวดให้ดูน่าเกรงขามต่างหากเล่า ซาซาเป็นลูกค้าที่หยาบคายชะมัดเลย ฉันน่ะไม่ว่าจะดูมุมไหน ขยี้ขยี้ก็ไม่ใช่คนลุกสักหน่อย นี่หล่อขึ้นแล้ว ว้าว God เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ กดใจ กดดาว กดติดตาม ติดตามข่าวสารอื่นๆได้ทางเฟซบุ๊กนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาอ่าน เดี๋ยวค่อยมาอ่านตอนที่สองกันนะ เราอ่านตอนแรกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอน part ต่อไปนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอ่านตอนที่สองให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเราจะกดติดตามเขาไปก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะได้สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ โอเค ก็ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันเพียงเท่านี้กันละกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คืออันนี้เป็นรูปปอนนะคะ ที่เขาส่งมาให้เนอะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย Good luck.